หลังข้างหน้าส่งมีอาการครับ อู้อยู่เนาะพี่น้องขั้นเปียกน้ำใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ หลังข้างหน้ามีอาการนะครับ หลังนี้ โอ้ห่อนคักครับ อู้ยลุ่นกันสิอยู่บ่อยู่นะครับ อืมเบิ่งครับ เอ้ยปากกา หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ นี่ครับลุ่นกันสิอยู่บ่อยู่นะครับ อู้สองหลังติดเลยครับ ลุ่นกันหลังนี้ก่อนครับ อู้ลุ่นกันสิอยู่บ่อยู่นะครับ สวัสดีครับ หาอยู่หากินที่ราษีครับ วันนี้ก็พามาปักเบ็ดเสียบเบ็ดนะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เบ็ดเมตรห้าสิบนะครับ ก็มีสองเบอร์นะครับ มีข้างผู้เฒ่ากับข้างผู้หนุ่มนะครับ ตาปลาดาวแดงนะครับ มีเบอร์สิบกับเบอร์สิบสี่นะครับ ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับได้มาหลายนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าหาโมงสิเข้าหกโมงแรกนะครับ ประมาณหาโมงห้าสิบนะครับ น้ำก็ขึ้นมาหลายครับไม้นี่ก็เป็นอีกไม้นะครับถือว่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ น้องแถวบ้านผมสิต่อกันหมดนะครับ ต่อกันยาวไปเลย ห่อนเอาแห้งครับ <laughs> มือนี้ อุ้ยเอาคักเอาแน่ ปลาก็สวบดีนะครับขึ้นดี น้องนี่ก็ ปลาก็สิมาร่วมกันนะครับ เพื่อข้ามไปนะครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับ เสียบเบ็ดน้ำกันนะครับ เหยื่อได้มาหลายนะครับ ครับเป็นเหยื่อไส้เดือน ไปขุดมานะครับ ไส้เดือนทงนะครับ เดือนเหนียวนะครับ นี่ครับ ปลาขึ้นดีนะครับ ก็สีขามนะครับ ปลาก็สีบืนขามนะครับ ตอนนี้มีน้ำนะครับ ในปลาผือ ขามไปฟังผุนนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ จังสี่ทุกมือนะครับฝ่าห้องฝ่าเหลื่อมนะครับ ครับวิธีเกาะเนี่ย ผมก็จะเกาะอังสีนะครับ อังสีครับ ครับเดี๋ยวเสียบเบ็ดก็นะครับจังมาลุ้นน้ำกันครับ สียามสองเทือนะครับเหยื่อไหล ถ้าฝนบ่ตกนะครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ แต่เวลายามเบ็ดนะครับรอบแรก ถ้าปลากินดีก็อาจจะยามสองรอบนะครับ เป็นยังไงครับหลังนี้ เหยื่อยังคือเก่านะครับ นี่ก็มาอ้วนอ่านพันโคยะหยานะครับ โอ้ยิ่งนิ่งนะครับเหยื่อใส่เดือน นี่มีดึงอยู่นะครับเหยื่อหล่อนครับ เดี๋ยวจึงลบมาใส่เหยื่อนะครับ น่าจะเป็นไส้เยตูบมั้งครับ เรามาใส่ไว้ ยังบ่มีอาการนะครับ เบิ่งก่อนครับได้ใส่ไว้ดีบ่เนาะครับ ยังเงียบอยู่ครับ ยามมาได้หลายหลังครับเหยื่อหล่อนหมดแล้วครับ โซนนี้ ปลาหน่อยเล่นก้อนบ่ครับ หลังนี่ก็ ดึงนะครับ เงียบดีปันยัง <laughs> กุ้งกินเนื้อนะครับ กุ้งแน่ปลากาหน่อยแน่นะครับตอด อืมสิบ่มีจักโตแล้วบ่ครับ น้ำไม่งามๆป่านนี้ หลังข้างหน้าส่งมีอาการครับ อู้อยู่บ่เนาะพี่น้องขั้นเปียกน้ำใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ รุ่นกันนะครับสิอยู่บ่อยู่ ขั้นเปียกน้ำใหม่ๆนะครับ ปลาสวบดีนะครับ อู้อยู่ครับ ปลาคอตัวงามนะครับ ครับ แต้มแรกนะครับ รอบแรกเดี๋ยวเก็บนะครับ ครับขามาอีกฝั่งนะครับ หรือจะยางเสียบเหยื่อเอานะครับปลาหน่อยเหรียญมดเลยครับ เหยื่อ นะครับแต่ว่าหลังข้างหน้ามีอากาศนะครับหลังนี้ โอ้ห่อนคักครับ อุ้ยลุ่นกันสิอยู่บ่อยู่นะครับ ดึงแห้งนะครับ อยู่บ่ อู้เรียบร้อยครับ ปลาดุกไงครับ เก็บหอยไว้นำนะครับ ครับพี่น้องปลาดุกไง โอ้ยปิ่งยังมาตัวใหญ่ครับเนี่ย เพิ่งครับ มานะครับแต้มสอง นี่ครับหลังนี่ส่งเข่งๆนะครับ ส่งมีอาการอยู่เลยครับ อยู่เนาะครับ บกหอยอู้ปากกาไงครับเห็นเหรอ ปากกาไงนะครับ อืมเบิ่งครับ อุ้ยปากกา โอ้ตัวใหญ่เลยครับ นะครับ สี่นิ้วนะครับ เดี๋ยวเก็บนะครับอู้หอนแห้ง ครับยางไม่ได้หลายหลังนะครับ หลังนี้มีอาการนะครับ รุ่นกันซียูบยูครับ อู้ดึงแห้งครับ อยู่บนน้องพี่น้องเลย บยูครับ ยามไม่ได้ เลยครึ่งทางครับ เนี่ยหลอนมดครับ นี่ครับหลังนี้มีอาการนะครับ รุ่นกันสิยูบยูครับ ใช่ละ อยู่นอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่อยู่ครับ โอ้ดึงแห้งนะครับ โอ้ยเอาครับครับมือนี้ ดาวก็บ่มีนะครับ เดี๋ยวจะย่างเสียบเนี่ยเอาครับ ปลาหน่อยเหรียญก่อนนะครับ อืมหลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ นี่ครับรุ่นกันซียูบยูนะครับ อุ้ยป่าม่วนอยู่บนห้อง เบ็ดผมใส่เป็นดวงหน่อยนะครับ โอ้ยบอยู่แท้ ใช่ล่ะ โอ้อยู่เรียบร้อยครับ ใส่โล่นะครับ อุ้ยใหญ่โอแขนผมอีกครับ อุ๊บ ใครอยู่ครับถือเบ็ดดวงใหญ่นะครับ เกือบงะครับ อันนี้เป็นเบ็ดตาปลาดาวแดงนะครับ เบอร์สิบนะครับ รหัสหกหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ เอ้ยเกือบงะ โอ้ เดี๋ยวแต้มใหญ่มาแล้วครับ หลังนี่ก็ดึงไปสิ โอ้ยกินสะบัดครับ ดาวว่ามีนะครับ เอียงล่ะ กบบ่ กบหรือหนูนี่ครับ เบื้องหลังนี่ สีสั้นๆครับ ป่าหยัง อู้ปลาเสื่อมครับปลาเสื่อม ปลาเนื้ออ่อนนะครับ มาอีกแต้มแล้วครับ แต่ปลาดุกขึ้นมากินเดี๋ยวนะครับ หลังนั้นเขาส่งมีอาการนะครับ ครับหลังนี้กินสะบัดนะครับ นี่ครับ โอ้โห อยู่เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้บ่อยู่ครับ โลมคัก เงียบดีปานยังครับ เนี่ยหลอนหมด นะครับปลา ตำยาไปแล้ว ครับหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ อุ้ยเมื่อยหลาย เปียกเมดโตนะครับแต่ก็ถือว่าได้นะครับนี่ก็บักหอยนะครับ บนแน่อาติเฮ็ดเป็นเหยื่อนะครับเสียบเบ็ดอยู่โน่นนั่งดำนะครับ ก็สำหรับคำขึ้นเหนียวกาวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทารุณกันมื้ออื่นเศร้าครับ ว่าหันลูกน้องเฮาไผวะนี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับได้เวลาเก็บกู้เบ็ดแล้วครับ ทางบ่ค่อยดีนะครับ เขาไม่ยาก ออกมาแต่ตีห้าครึ่งแล้วครับ กับบรรยากาศนะครับ ตามกุดตามหนองครับ เขารุ่นน้ำกันนะครับ มิดเจวีเถอะพี่น้องเลย มันมีห้อยปลาดึงเลยตัวนี้ รุ่นฟังนี่ก็เนาะครับ หล่อนดีปันยัง อืม เงียบคักเงียบแน่ครับเสาร์นี้ โอ้ยเหลียวมองมองเลยครับเบ็ด ปลาหน่อยเล่นหลายนะครับ มิดซีวีอยู่ครับ ปลาดุกขึ้นหอมหมดแล้วบ่ครับ นี่ครับแต่ว่าหลังนี้มีอาการนะครับ อู้สองหลังติดเลยครับ รุ่นกันหลังนี้ก่อนครับ สวิงจะตกไปใส่บุญครับ โอ้อยู่เนาะ โอ้เอียนหน่อยครับ เอียนหน่อยนะครับ สมปมือนะครับ นี่ครับหลังหนีนะครับ โอ้หลังนี้ โอ้ปะตองครับ โอ้ย หมุนเอาจนว่าครับ ปะตองนะครับ หลังนี้คือทรงมีอาการอยู่ครับ แม่นบ่ อู้ขาดครับ หลังนี้จะเป็นปลาเป้ากินนะครับ ปลาปลากระเป้า ครับเดี๋ยวขามรุ่นกันอีกฟังนะครับ ครับ เบ็ดฟังฝุ่นกู้เรียบร้อยนะครับ เบิ่งฟังนี่นะครับ สิเป็นจังใดครับ คือสีเข่งๆ <laughs> สะอาดดีปันยังครับ ยังบ่มีอาการเลยครับ โอ้ยเงียบดีครับ ปลาทาฝนอีกรอบโอ้ครับนี่ ห่าวดีนะครับปลา บ่มีเหยือบหยาบเหยือบหยาบเลยครับ ครับแต่หลังนี่มีอาการนะครับ รุ่นกันปลาอย่างนะครับ หลังอยู่นั่นก็หลูดนะครับ โอ้ปลาเสื่อมไงครับ โอ้ย ปลาเสื่อมใหญ่นะครับ ตัวงามเลยครับ เบ็ดผมไปใส่ล่ะ โอ้ยหลังนี่เบิ่งพี่น้องเฮ้ย ปลากระสวบดีครับ รุ่นกันสิยูบ่ยูนะครับ เบ็ดใหญ่นะครับตัวนี้ ดึงคักดึงแน่นะ โอ้เห็นตัวโอ้ยหลูดจ่อยพี่น้องเฮ้ย บ่อยู่นะครับ ก็มีแต้มเพิ่มเนาะครับ ก็มีจีวีเนี่ย เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง โอ้ยกินสะบัดครับ ปลาเสื่อมนะครับกินแบบนี้ กินแล้วก็สะบัดหลุดนะครับ กลางเว้นก็แมงวันแมงวีนะครับกลางคืนก็ยุ่งนะครับ <laughs> นานี่ นาพวกม่วงนี่แมงวันหลายครับครับ เบื้องหลังใดก็มิดซีวีอยู่ครับ มือใดบ่ได้เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ หลังสุดท้ายก็มิดจีวีนะครับ ครับ เศร้านี่ก็ได้มาสามแต้มนะครับแต่เมื่อคืนถือว่าหมานอยู่นะครับเมื่อคืนปลาคอปลาดุกนะครับปลาเสื่อม นะครับปลากา คั่วไว้แล้วนะครับปลาเพราะว่าเมื่อคืนปลาตายหมดแล้วครับเดี๋ยวคั่วเอือเป็นหนึ่งนะครับ เศร้านี่ก็ห้อนเอานะครับอากาศห้อนเอานะครับฝนก็บ่ตกหลายมือนะครับมีแต่ เสียงฟ้าห้องคึมคึมคึมนะครับ อันตรายนะครับ เดี๋ยวไปหาเบิ้งห้อมป่าเดี๋ยวครับต้องหาขึ้นน้องสูงๆนะครับตามห้อมมือสิ ข้างหลังนะครับ ใส่หม่องละสิบยี่สิบปลากันไปนะครับ ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินครับ ก็ถ้าเบิ้งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับไทยดีก็ฝากกดติดตามหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ ฝากนะแม่ด้วยครับหาอยู่หากินทิศล่าสี สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับพอดีอยู่ได้กินครับเช้านี้ก็ได้ไปตื้มกันอยู่ครับ